คืนที่หนึ่ง ป้อนอาหาร ให้น้องเหยียบขวดจากตู้เย็น น้องจ๋า หยิบไหมวะ ป้อนฟักทองได้ไหม หยิบฟักทอง <laughs> กินฟักทองไปจ้า เอาวางน้องลง ลงไปที่ อุ้ย <laughs> พี่ขอโทษนะน้อง น้องเสื้อเหลือง เราจะทำการป้อนอาหารให้น้อง ไหนดูสิ หยิบขวดจากตู้เย็นไหนตู้เย็นน่ะ ตู้เย็น น้องต้องกินอะไร น้องต้องกินนม เป็นเด็กน้อยต้องกินนม อ้าว เอ๊ะมีความสุข กินนมแล้วมีความสุข กินแปลกๆนะ กินแล้วออกเลย ลำไส้ตรงมาก ไปเจ้าเด็ก วางลงนั่นละ อุ้ย กินแรงมาก ไปอยู่ตรงนี้ไปก่อน เร็ว ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่ไงผ้าอ่อนใหม่ ตอนแรกหยิบไม่ได้แหม่อ้าว นี่ น้องหายไปไหนอะ น้องหายไปไหนอะ หยิบมาก่อน อ้าว โอ้โห ไม่ยอมเปลี่ยนใช่ไหมลูก ออกมาได้ยังไงก่อน ไป ลงไปเลย เจ้าเด็ก พาน้องไปนอนเหรอ มันก็ไปนอนกัน ใช่ฮัทเชยนี่ป้าเตียงนอน ไม่ใช่ นี่ที่ดูทีวี ห้องนอนได้อยู่ข้างบนหรือเปล่า ไป พี่ครับ เอาล็อกอยู่ <laughs> โยนทิ้งแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่คือห้องอะไร อีนอนในนี้หรือเปล่าแก ไป นอนในนี้ไป พี่ครับ ที่นี่มันไม่ใช่ที่นอนครับ ที่มันเครื่องซักผ้า อ้าว พี่ไม่รู้ พี่ขอโทษ นี่หรือเปล่าห้องนอน นี่ไงห้องนอน ไป ลงไปนอน ตามหาหนังสือนิทาน นั่งเล่น โอ้โห อายุแค่นี้ ฟังออกด้วยเหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ น้องเป็นอะไรเหรอ น้องพี่เป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ เห็นแวบๆก็ตาน่ะ ข้ามชายฝั่งไปยังดินแดนแสนไกล ด้วยดาวมืดดำเหนือหัว เจ้าชายหลับไปจนกระทั่งมีเจ้าแมวกระโดดข้ามมา ข้าเจอส่วนลับแล้ว เจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใส แล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยามราตรี เจ้าชายแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อ้าวน้องหัวเราะ พวกเขาเดินผ่านประตูสวนสีทอง ดูต้นไม้พวกนี้สิ พวกเขาเดินผ่านทางเดินกรวดแสนน่ารัก ดูดอกไม้สีสวยสิ พวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำพุอันสวยงาม ดูสายน้ำที่เต็มระบำ ดูสายน้ำที่เต้นระบำสิ ดูสิ ดูสิ เจ้าชายไม่ชอบสวนแห่งนี้และเริ่มเตะต้นไม้ทันที เขาถอยและคว้าพุ่มดอกไม้ ถลึงดึงใบพวกมันออกไป เขาทำลายทุกอย่างเพราะมันสนุก เจ้าแมวมองอยู่ด้วยความกลัว ข้าทำอะไรผิด เจ้าแมวร้องออกมา ข้าไม่ควรพาเขามาที่นี่ จบแล้ว แค่เนี้ย อ้าว น้องหลับแล้ว ออกจากห้องปิดประตูไป ฝันดีนะน้อง พี่ไปก่อน จิ๊บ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 วันนี้วันที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน มันต้องดูแลน้องแทนพ่อแม่ จิ๊บวันนี้มีอะไรดูเนี่ยไหนดูสิจิ๊บอ้าวเอ้ายังไม่ทันดูเลยอ้าวร้องเฉย น้องพี่เป็นอะไรครับน้องพี่พี่มาแล้วอุ๊ยอะไรทำไมประตูเปิดอ่ะทำไมประตูเปิดเองอ่ะรถนี้มาจากไหนอ่ะอ้าวอ้าวน้องเราเดินไม่ได้ด้วยซ้ำทำไมมันหายไปไหนอ่ะอ้าวน้องอ้าวล็อกอยู่อ้าวลงไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เราวิ่งขึ้นไปไม่เห็นมันเลยนี่อ้าวเฮ้ยไปนอนเลยไอ้เจ้าเด็กดื้อพี่ครับผมยังอยากเล่นอยู่ครับพี่ผมยังไม่อยากนอนครับแกต้องไปนอนไอ้น้องลงไปนี่เนี่ยวางตุ๊กตานี่ไงหยิบสิไหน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 นี่เป็ดลมไปเอาเป็ดไปก่อนน้องเอ้าไม่ใช่น้องพี่ไม่ชอบเป็ดเหรอผมไม่ชอบมันเลี้ยงเกินไปผมต้องการตุ๊กตานี่ไงตุ๊กตาเหมือนกันเลยฝาแฝดหรือเปล่านี่ไงเอานี่ไงไปเอากระต่ายไปน้องอุ้ยไม่ชอบกระต่ายอีกด้วยเตะออกเลี้ยงยากนักใช่ไหมนี่แน่เอาไม่ชอบแกะแมวหรือเปล่าเอาชอบแมวด้วยซ้ำเป็นทาสแมวนี่เองน้องพี่นอนเลยนะพี่กลับมาต้องนอนนะห้ามร้องปิดประตูเอา เดี๋ยว โอ้ยหลับแล้วหลับไปแล้วหลับไปแล้ว หลับไปแล้วหลับไปแล้ว มาแล้วก็ดูหนังต่อดีกว่ากำลังมันเลยหนังอะไรก็ไม่รู้เป็นหนังสีฟ้าไอ้สีฟ้าหรือหนังสีเหลือง สนุกดีนะ วันที่สอง น้องหิวน่าจะหิวแล้วแหละ วันนี้พ่อแม่ไปต่างจังหวัดหลายวันอยู่นะแล้วก็ต้องเอาอาหารให้หน่อยอุ๊ย เอา อ้าวนมหาย นมหายไปไหนอะอ้าว อ้าว อุ้ย ประตูล็อกได้ไงอะ เฮ้ยแล้วนมหายไปไหนอะ อ้าว เปิดดิ เปิดดิ นมมันหายไปไหนเนี่ย แล้วประตูห้องล็อกอีก อ้าว เอาน้อง น้องอยู่ไหนน้อง มันอยู่ไหนอ่ะ เปิดให้หมดครับเปิดให้หมด อุ้ยนี่ไงนม เจอแล้วนม เปิดประตู อ่ะ เอาไปกินเลยไอเด็กน้อย ได้กินแล้วก็ยิ้มแฉ่ง แต่ยังงงเลยว่านมมันหายไปอยู่ในตู้ได้ยังไงมีขาหรือเปล่า อย่าบอกว่าน้องอึโอ้โหกินแล้วก็อึเลยนะน้อง เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปเปลี่ยนชุดเองนะ อ่ะ อยู่ตรงนี้นะน้องพี่เอาแพมเพิร์สก่อน อุ๊ยเอา เป็นไปได้ยังไงกันนะทำไมมันมีตาอ่ะ ไอ้เจ้าแพมเพิร์สฉันไปก่อนอุ๊ย อุ้ยอุ้ยไอ้แพมเพิร์ส เอาไปแล้ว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 จะไปไหนของมันวะ ล็อกประตูนี่ครับ นี่เลย นี่แน่ อุ้ยตัวเองได้ด้วย จับแพมเพิร์ส หยุดเดี๋ยวนี้นะ หายไปไหนแล้ววะ ห้องเมื่อกี้มันเปิดปะแต่ห้องเมื่อกี้มันเปิด นั่นไง อุ้ยสมน้ำหน้า เป็นไงล่ะบังอาจหยิบมันหยิบนี่แน่มานี่เลย แพมเพิร์สมีชีวิต เหมือนเลยสิ มา เรื่องแปลกๆวันฮาโลวีนนะครับ ดีมาก ไปได้เวลานอนละไอ้เจ้าหนู โอ้ผมยังไม่เอาอุ้ยอุ้ยอะไรนั่นน่ะทำไมน้องหายไปไหนทำไมน้องไปนั่งนู่นได้อะ น้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่า ไหนบอกพี่มาสิ ไปนอนได้ละอุ๊ยขามีแผลเหรอ น่าจะตกแหละเราทำตก นอนไปเลย หนังสือนิทานนี่ไงวันนี้เรื่องเจ้าชายกับกระต่ายน้อย เมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยมเจ้าชายเอ๋ย ได้เวลาเล่นแล้วแต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัวและเธอไม่อยากอยู่ที่นี่พุ่งไปทางออกเจ้ากระต่ายน้อยกระโดดเจ้าชายวิ่งตามเธอไปและกรีดร้องหยุดเธอ อุ๊ยอะไรอ่ะ น้องพี่เป็นอะไรน้อง พี่กำลังจะเล่าให้ฟังนะน้องทำไมทำเป็นคนดื้อแบบนี้ฮะ ตุ๊กตาเหรอ เป็น กระต่ายหรือเปล่าวันนี้เรื่องกระต่ายอ่ะ ใช่ไหม อ่ะนี่เอาไปน้อง นั่น <laughs> ยิ้มเลย วันนี้กระต่ายวันนี้กระต่ายอ่านต่อก่อน ไหนดูสิ เขาไล่ตามทางเดินมืดๆโดดโดดโดดและหลบหนี ไร้ประโยชน์โดดโดดโดดวนไปรอบๆพระราชวังเขาออกไปจากสายตาโดดโดดโดด โดดโดดโดดจริงจริงจริง เจ้าชายจับเธอไม่ได้ใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้ากระต่ายแอบออกไปทางประตูและหายไปทางเดินตามทางเดินเจ้าชายตะโกน ข้าต้องการเพื่อนใหม่เอามาอีกเดี๋ยวนี้อีกคนหนึ่งข้าจะมาอีกไม่ต้องกังวลแม่ผู้รักและห่วงใยตอบเขาไป จบแล้วโอ้โหการ์ตูนอะไรเนี่ยการ์ตูนสำหรับเด็กหรือเปล่า หลับแล้ว หลับแล้วได้เวลาเราที่เราจะไปดูหนัง หลับจริงไหม หลับจริงไหมเอ่ยหลับแล้วก็ได้เวลา ดูทีวี เอา ใครอยู่หน้าประตูอะ ไม่มีของมาส่ง นี่ฮาโลวีนหรือเปล่า ไหนดูสิ อ้าวแล้วกระต่ายมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ เปิดประตูก่อน อ้าวแล้วกระต่ายอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมกระต่ายเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยว อันนี้มันคืออะไร เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ขนเหรอ ขนหรืออะไร ไม่เป็นไร ดูทีวีดีกว่าค่อยนั่งทำความสะอาดที่หลัง โอ้ยทำไมตามืดๆวะ คืนสุดท้าย ที่พ่อแม่จะกลับมาละ ต้องดูทีวีบนโซฟาซะหน่อยเอ้า น้องมาร้องอีก พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วอ้าว อ๋อจะอุ้มเหรอ นอนก็เถิดน้องพี่ขอร้อง อ่ะพี่ไปละ หิวว่ะยังรู้สึกหิวมาก เลี้ยงน้องก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเลย อย่า เราวางบนนี้ไม่ได้เราวางบนจานดิ นี่ไงหนึ่ง ชีส ชีส ขนมปังหนึ่งแผ่น เปิดประตูก่อนตู้เย็น ทำไงวะอ๋อนี่ไงส่งไปในนี้ อืม นี่อีกหนึ่งแผ่น อืม กลิ่นเริ่มหอมละอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ My God อะไรอ่ะ Feed me ให้อาหารฉัน Feed me อุ้ยอะไรอ่ะ ใครต้องการอะไรโอ้โห ตู้เย็น กลายเป็นนม นมน้อง อุ้ย อะไรนั่นน่ะ อุ้ยมีห้องข้างหลังอีก อุ้ย อุ้ยทำไมอ่ะ เปลี่ยนไปนะ โอ้โหนี่คือในตู้เย็นหรือเปล่า อ้าวนี่คือข้างหน้าห้อง อ้าวเขามาโอ้นี้ได้ไงอ่ะ เรียกไม่ได้ไปชั้น24อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห แล้วเนี่ย เครื่องเล่นใครไม่รู้จัก ก็หลอนอยู่นะ อุ้ย อะไรอ่ะ มันล็อกอยู่ แล้วไงต่อ เว้ยทำไมหน้าแปลกๆอะน้อง พี่ดูแลดีทุกวันนะ เออพาน้อง รู้สึกแปลกๆโอ้โหไปเปลี่ยนได้ละ แปลกๆนะ อือ น้องพี่ ทำไมมองพี่อย่างนั้นน้อง จะอี เออทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เว้ย อุ้ยโอ้ my god โอ้ my god อืมอืมอะไรกันเนี่ยโอ้โหหวัดดีจ้า
พี่หวัดดีพี่จ้าพี่ โอ้โห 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 my god โอ้โห my god โอ้โห my god
โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเปิดเปิดเปิด กระจกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนกระจกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนมันล็อกอยู่มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่หมดเลย กระจกฉุกเฉิน ไหนอะ ไหนอะกระจกฉุกเฉินอยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยกล่องนมนมมันลอยนมมันลอยมา เอออ่ะ นี่หรือเปล่า นี่ไปแล้ว ให้จุกนมน้องให้จุกนมน้องน้องพี่อยู่ไหนน้องพี่ น้อง เอาไปไอ้น้องบ้า อมไปเลย โอ้โหดับไปแล้ว อือหือ โอ้โหกูควรดูแลดู แปลกๆนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าพี่สวัสดีจ้า เออพี่มาเล่านิทานให้น้องฟังอีกนะ เออมาดิเข้ามา โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย
อืม อืมน้อง น้อง น้องน้องพี่ต้องการอะไรน้อง
มาเล่านิทานกล่อมน้องเดี๋ยวนี้
อืม ลงไปนอนเลย เจ้าชายกับแกะ น่าจะเป็นตุ๊กตาแกะนะ ปึ๊บ นี่ไง นั่งอ่านพี่อ่านได้ฟังแล้วน้อง โหเปิดมานี่มีกัดคอแล้วมั้ง มันหนาวเหน็บไปทั้งปราสาท แสงจันทร์อาสาดส่องไปทั่ว สายลมพัดผ่านไม่นะ ผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออก เจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขาแต่หลับไม่ลง เขาจึงเรียกหาแม่ของเขา ช่วยออกไปตามหาแกะของข้าที
โอ้โห โหโห จะตายไหมเนี่ย
ข้ากระหาย เจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงไปนำเครื่องดื่มมา ข้าสกปรก เจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา ข้าเหนื่อย เจ้าชายกล่าว ขอข้านับเจ้าที
หนึ่ง สอง สาม
มีอีกเรื่อง เจ้าชายกล่าวก่อนที่จะเข้าไปนอน เขาเปิดดวงตาสีแดงและหันหน้าไปทางเจ้าแกะ มาร่วมฝันไปด้วยกันสิ มาอยู่ในหัวของข้าตลอดไป เจ้าแกะเดินไปอย่างเชื่อฟัง จิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว
โอ้โห เราเป็นแกะ
หรือเปล่า อะไรอ่ะ
โอ้โห สวัสดีจ้ะพี่ เล่าเสร็จแล้วก็ไปอยู่ในหัวน้องนะ ที่จริงอ่ะนิทานมันก็คือเรื่องของข้านี่แหละ
เปิดเรียบร้อยแล้ว โอ้ my god ไม่
โอ้
Good night ฝันดี